อย่าปฏิเสธทางไหลของเงิน หลายคนนะคะ ใช้ของมงคลแล้วชีวิตค่อยๆดีขึ้นในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภแต่ก็รู้สึกไม่พอใจไม่รู้สึกยินดีกับสิ่งดีๆที่ตัวเองได้รับเลย นั่นเท่ากับว่าคุณปฏิเสธทางไหลของเงินค่ะ บางทีนะคะ เราไม่รู้หรอกค่ะ ว่าจังหวะฐานดวงของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และของมงคลต่างๆ ที่เราเคารพบูชาอยู่กำลังช่วยให้เรามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่คุณไม่เคยตอบรับเลยค่ะ ไม่เคยรู้สึกดี รู้สึกขอบคุณสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิต ไม่ว่าในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภนั่นเท่ากับว่าคุณปฏิเสธทางไหลของเงินนะคะ ไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าทำไมสิ่งดีๆถึงเข้ามาในชีวิตของคุณได้ยาก เพราะคุณปฏิเสธทางไหลของเงิน เปลี่ยนใหม่นะคะ ถ้าวันนี้คุณบูชาของมงคลอยู่ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภถึงแม้จะน้อยนิดนะคะ ให้รู้สึกดีรู้สึกขอบคุณ และถ้ามีโอกาสนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน อุทิศบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของมงคลที่คุณใช้อยู่ จะทำให้คุณมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเพิ่มมากขึ้นค่ะ